การขยายเฟรมหรือว่า Extend Frame นั้นเป็นการยืดเฟรมนั้นให้มีระยะเวลานานขึ้นตามที่เราต้องการ อย่างเช่นในกรณีที่วิดีโอนั้นมันจบเร็ว กว่าเสียงของเพลงหรือว่าเสียงดนตรีตามที่เราต้องการนั้นเราก็จะต้องทำการ ยืดเฟรมนั้นให้พอดีกับเพลงหรือว่าให้พอดีกับเสียงตามที่เราต้องการ หรืออาจจะใช้ในการ บรรยายคลิปวิดีโอ บางช่วงเนี่ยวิดีโอมันอาจจะสั้นแต่ว่าการบรรยายนั้นต้องใช้เวลาเยอะดังนั้นเราก็จะทำการขยายเฟรม ให้พอดีกับ เสียงที่เราบรรยาย การ ขยายเฟรมนั้นเราก็ เลื่อน playhead ไปยัง จุดที่ต้องการจะขยายเฟรม จากนั้นก็กดปุ่ม E บนคีย์บอร์ด หรือว่า ไปที่เมนู Edit เลือกไปที่ Extend Frame มันก็จะมี ช่อง ให้ป้อนตัวเลขระยะเวลา หน่วยเป็นวินาทีตามที่เราต้องการจะขยายเฟรม จากนั้นก็คลิกปุ่มโอเค บริเวณนี้ก็คือเฟรมที่ เราได้ทำการเพิ่มหรือว่าขยายเข้ามา ในตัวอย่างนี้ เราจะเห็นได้ว่ามันมีความแปลก เพราะว่าในคลิปนี้ใช้ Camtasia Studio 8.1.0 ซึ่ง เวอร์ชัน 8.1.0 นี้จะมีความพิเศษ กว่า Camtasia Studio ในเวอร์ชันกันก่อน ก็คือ เมื่อทำการขยายเฟรมแล้ว มันจะทำการ ผูกติดกับคลิปอื่นๆด้วย ซึ่งใน ภาษาอังกฤษเรียกว่า Stitch ซึ่ง ถ้าเป็นเวอร์ชันกันก่อนนี้มันจะไม่มีการผูกหรือว่าติดกันในลักษณะนี้ หลังจากที่เราได้ทำการ เพิ่มเฟรมหรือว่าขยายเฟรมไปแล้ว ถ้า ผู้ใช้ที่คุ้นเคยกับการขยายเฟรมในเวอร์ชันก่อนๆ พอมาถึงเวอร์ชัน 8.1.0 ก็อาจจะงงว่าการขยายเฟรมนั้นทำอย่างไรดี เพราะว่าการขยายเฟรมนั้นมันจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันก็คือป้อนตัวเลข กับการใช้เมาส์ลากเพื่อขยายเวลา ในเวอร์ชัน 8.1.0 นั้นเมื่อเรา ขยายเฟรมมาเนี่ย หากต้องการจะขยาย เพิ่มเข้าไปอีกแบบ ระยะเวลาตามที่เราต้องการโดยการลากนั้นมันไม่สามารถทำได้ แต่ว่า เราสามารถจะ เพิ่มระยะเวลาได้ โดยการคลิกเมาส์ขวาในช่วงของเฟรม ที่เราได้ขยายมา แล้วก็เลือกไปที่ เลื่อน playhead ไปยัง เฟรมที่ขยายมาจากนั้นก็คลิกเมาส์ขวาแล้วก็เลือกไปที่ duration จากนั้นก็ไปกำหนดระยะเวลาตามที่เราต้องการ เราก็จะได้เฟรมที่ขยาย ตามระยะเวลาที่เราต้องการ เช่นอาจจะป้อนเป็น 10.5 วินาที ก็ได้ ในกรณีที่เราต้องการ จะลากขยายระยะเวลาตามที่เราต้องการ ให้เรายกเลิกการยึดติดกันหรือว่า stitch หรือการเอาเมาส์ ไปวางตรงรอยต่อ เพื่อเราจะทำการแยกคลิปออกจากกัน โดยการคลิกเมาส์ขวา แล้วก็เลือกไปที่ Unstitch ตอนนี้คลิปวิดีโอมันก็จะแยกออกจากกัน เราก็สามารถจะ ยืด หรือว่า หด ร่อนระยะเวลาตามที่เราต้องการได้ ในกรณีที่ เราต้องการจะให้เป็นในรูปแบบของ เวอร์ชันก่อนๆนั่นก็คือเมื่อมีการ ขยายเฟรมเราสามารถจะทำได้ทั้งแบบเพิ่ม ระยะเวลากำหนดระยะเวลาเป็นตัวเลขกับ ขยายเฟรมแบบ manual ก็ทำได้โดยการ คลิกไปที่เมนู Tool แล้วก็เลือกไปที่ Option ยกเลิก Enable Auto Stitching คลิกปุ่มโอเค ต่อไปเมื่อเราขยายเฟรม เราก็สามารถจะ ป้อนตัวเลขที่ต้องการแล้วคลิกปุ่มโอเคก็ได้ หรือเราจะ ขยายเฟรมตามที่เราต้องการก็ได้ โดยไม่ต้องไป ยกเลิกการยึดติดหรือว่า Stitch กับ คลิปวิดีโออื่น